หลังจากทำบุญกลับมามาแวะกินปุ่ง ที่เมืองวากนะครับ นี่ครับจะแช่หน่อแช่ไข่ เอาไข่เอาหน่อมาแช่ นี่ครับปุ่งเมืองวาก ไปทำบุญบ้านปุ่งมา แล้วก็มาแวะกินปุ่งที่ เมืองวากครับ นี่ครับวิธีแช่ไข่ แช่หน่อ
อืมจะไม่เจ๊หรอไม่เจ๊หรอ
เราเอาปล่อยใส่จานกำเลียวอย่า <laughs> นี่วิธีแช่ไข่ครับ
โอ้ย
หน่อไม้ก็ต้องเอาแช่แบบนั้นเลยครับ
โอ้เจ๊หรอ
อยู่บ้านนอกเราช่างดีจังเลย มีอะไรให้กินเยอะแยะ มากมาย ก็เอาผักมาแช่เลยครับ
ทำไมมาล่ะ นี่
นี่จะเป็นสาวสาวเมืองวากครับ
โอ้เสื้อประกาศมาเจ ทำมัน
<laughs> สาวสาวเมืองวากเอาผักมาแช่
ไม่เก๋เลยมันปกความแบบบอกเก๋ทำดีความอ่ะ
เออ
นี่ประกาศเนี่ย
มีถั่ว มีหน่อ มีไข่
น้องใครเนี่ย มาถามอันไว้ค่ะ
พวกคุณสามมาสองอัน
ถาม
นี่ครับ ต้องแช่แบบนั้นเลยครับ
เนี่ย
ไว้กัน
รสชาติมันจะได้อร่อยครับ
อืม
วิธีเอาปุ่ง ต้องทำแบบนี้ครับ นี่ครับ จะมีแก้วหนึ่งแก้ว แล้วก็ไม้หนึ่งชิ้น ยังไม่เคยเห็นครับ
เด็กที่ผมโกง หลามาขึ้นด้วยเลย ไอ้กันว่าอัน หลังจากไหนมาเอาออกร้อนหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวอันฮะป่อนตะลอมไปเยี่ยวเยี่ยวเลยตัวอะไร
นี่ครับ
ไปตู้ถึงอยู่อ่ะขึ้นมาไปนี่นะ
ต้องเอาระวังระวังหน่อยนะเพราะว่าทรายมันเยอะ
เออ
ถ้า เอาไม่เป็นเอา มันจะขมนะครับ ปุ่ง ปุ่งจะมีรสชาติขม แล้วก็ อ่า ทรายเยอะ
จะไปถ่ายตู้หรอ
ต้อง
จะไปถ่ายนะ
ว่าอะไรที่สูงสูงสูงไหนอันนี้บอกว่าอะไร อันนี้ค่ะ กินปลาอยู่ อืม
เลยอันช่างอันน่ะอ๋อยเราลกมาหนังแตนทู่แต่แตนตีมืออย่างไร
อยากจะ
เลยก็มีเลย
ช่วยอ่ะ
เลยอันค่ะเลยวิ่งสู้อยู่ใส่มันมาอันช่างมันกินปลาหลายๆอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่กินเลย มันคิดว่าอะไรตัวอัดอันใช่ทำแบบอัดอะไร
นี่
เออก็ถ้าเรื่องไปก็มึงให้ถ่ายซื้อก็ถ่ายมึงว่ามึงว่าเลยที่ถ่ายอ่ะ
ปรุงปรุง
อีเจนเกือบป้ามือใส่อ่ะ
ตัวซื้อตุกปีตุกไปก็มีเออ
เมอ เมอจี้บอกไพ่อะมีก่อท้ายมันเลย ท้ายครับ มี
เนี่ยไอชิวะ
ปรุงครับปรุงที่เมืองบากครับ
ยิ่งใส่เยอะยิ่งนัวยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย
บ้านเมืองเออ ใส่ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย
โอ้ตายหนูเฉียง
นี่ครับปรุง
ไอ้มึงอ่ะ
กินแบบธรรมชาติ มีปลาเผาด้วยครับ
รู้นะเฉียงเดือเนื้ออิน
ถ้าบอกมันอย่าอยู่ไม่เจียง
กลางกันทันทีเลย นี่เอาพิงนี่ใส่ไป
โอ้
มันกินแข